พี่ซีนผิด โอเคครับอย่างที่เห็นนะครับ skin แต่ละคนนี่จัดเต็มมันมามากครับ สู้ๆครับสำหรับทีมแฟนคลับครับผมเอาใจช่วยครับ ส่งทุกอย่างครับส่งทุกอย่างไปให้แฟนคลับครับเพื่อจะได้เอาชนะทีม CazTooN ครับ ผมก็อยากให้ทีมแฟนคลับทีมที่เล่นกับCazTooNชนะนะแต่เผอิญครับแก นึกยังไงครับไปอยู่ฝั่งเดียวกับกีตาร์CazTooNเนี่ย ก็ ปวดหัวแทนเลยครับ นี่ก็รอครับ โอเคครับอย่างที่เห็นครับ ใกล้ครบกันแล้วนะ โหลดครบหมดแล้วครับรอคนเข้าก่อน รอกันไปครับ CazTooN ตอนนี้ก็เล่นกัน โอเคครับเกมมาแล้วนะ หมอกออกตามสภาพครับตามที่เราอยากทำครับ โอเคครับตอนนี้ครับเรามาดูผู้เล่นรายชื่อครับCazTooNเล่นดาเวนครับดาเวน คุณลีซินนี่เป็นของคุณทาง เนี่ยครับมาวารัสกอสซี่ครับคุณเฮลมีพีครับเล่นเคนเน่นครับคุณทากิกิเล่นเซนจูนี่ครับ แล้วก็คุณโมโนกาตาริครับเล่นยีครับ ซามูไรของเราเองคุณฟิโอล่า
Welcome to Summoner's Rift.
นี่เป็นวิกเกตครับ แอนนี่นี่เป็นวิดเดอร์วันครับ โซน่านี่ดูจ้าครับ แล้วก็ทางเคลครับเล่นโดยคุณจิวครับ คนสุดท้ายครับเป็นรีเจนครับเล่นแอสนะ ซึ่ง skin สวยมาก เท่มาก ส่วนตัวกลางเข้าป่านั้นก็
30 seconds until minions spawn.
การเข้าป่าครับเราดูก่อนครับว่าใครจะเข้าป่าครับและนี่ครับยีแกมาซ่าหลังป้อมครับคุณโมโนกาตาริครับ มีคุณวิดเดอร์วันแกไม่สตันให้ก็ดีแล้วครับ นี่ครับแอดก็ลงมาอยู่กับโซน่าครับที่เลนล่างเจอดาวเวนคาซูนกับเคนเน่นครับ โดยที่เลนบนครับแกจัดมา2เลยครับเป็นจิลกับวิกเกตครับเป็นเคลกับ
Minions have spawned.
ฟิโอล่าครับเลนกลางนี่เป็นยีครับจะเจอ โดยที่เลนเข้าป่านี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลีซินหรือเปล่านะลีซินมาคุมเลนบนแทนครับ แต่ตัวที่เข้าป่าครับเซนจูนี่เข้าป่านะครับเกมนี้แต่แกไม่ขยับไปไหนเลย แต่ทำไมแกไม่ขยับไปไหนเลยก็ไม่รู้ครับแล้วเนี่ยครับมีการมาดึงเอาบัฟกันแล้ว เรียนจัดเลนปกติครับไม่ได้เลนต้อง อะไรมากมายครับ เป็นวิกเก็ตฟิโอลาแล้ว first blood ครับเป็นของ ทีมแฟนคลับครับดาเวนครับ ดาเวนคาซูนครับโดนแอดครับคุณลีเจนครับเก็บไปได้ครับยัง2 นาทีเท่านั้นเองครับมันรวดเร็วปานสายฟ้าฟาดครับผมดูไม่ทันกันเลยทีเดียวครับขอโทษทีนะครับ ถึงจะล่วงครับ ก็จัดเลนตามที่เห็นครับยีตือตรงกลางครับตัวเดียวครับ เจอกับทางเนี่ยครับแอนนี่ครับ ก็ยังเก็บตังฟาร์มบันไดได้เรื่อยๆนะตอนช่วงแรกคงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับนอกจากเลนล่างนี่ครับแกจะมีปัญหากันเอง คาตูนก็เดินมาแล้วครับนี่เลนล่างก็โดนกดแน่นอนครับเพราะว่าโซน่านี่ตัวเยี่ยมชั้นตัวกดชั้นเยี่ยมเลยครับ มี skill heal มี skill ตอดมี skill ทุกอย่างเนี่ยครับตอดไปเรื่อยๆครับ
A summoner has reconnected.
แล้วก็นี่ครับคุณทากิกิครับหลังจากแกหลุดไปแก add เข้ามาเกมเข้ามาแล้วนะ ครับตูนครับ last shot ได้น้อยมากครับ โดน คาตูนครับ last shot ไปได้ทั้งหมดครับ2 ตัวครับส่วนทาง แอดเนี่ยครับ last shot ไปได้ทั้งหมดเนี่ยครับ13ครับมันต่างกันเยอะครับ เล่นบนครับนี่ครับลีซินแกก็อยู่ได้ครับแกโดน2 ตัวแก ก็ยังอยู่ได้ครับ แกไม่ได้อยู่ยากอยู่เย็นแล้วเนี่ยครับพยายามมา ขอกระโดดฟันคนละทีโอ้โหแล้ว เหวี่ยงแล้วแกมาสเตอร์ยีแกก็ นั่งสมาธิเพิ่มเลือดมาเหมือนเดิมนะแต่เป็นแอนนี่ครับที่ระวังนี่ครับแปดมาแล้วแกโดดฟันครับหัวทิ่มไปเลยครับ ที่เป็นครับเลนกลางครับยีครับเก็บอันนี้ไปได้เลนล่างครับเคนเน่นครับเก็บทางโซน่าไปได้แล้วแอดก็เก็บทางเคนเน่นไปได้ครับต่างคนต่างแลกครับแต่เป็นทาง ทีมแฟนคลับที่จะได้เปรียบกว่าครับเพราะว่าทางแอดนี่ได้ kill นะ สกอร์ครับ2-2ครับ และนี่นะครับแกปล่อยบอลมาครับ แกปล่อย Sonic Wave มาครับ ลีซินเนี่ยพอปล่อย Sonic Wave โดนปุ๊บแกสามารถกระโดดเข้าไป ถีบยอดอกได้อีกทีนึงครับ ซึ่งมันก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับการถีบยอดอกของลีซินเนี่ย ดาเวนครับคาซูนครับ last shot ไป11 ตัวแล้วครับ อันนี้ดูท่าตอนแรกดูเหมือนว่าอันนี้จะได้เปรียบไปมาครับเป็นทางแฟนคลับเป็นทางคุณโมเบนยีครับที่ได้เปรียบมากกว่านะ แกกระโดดฟันอย่างเดียวครับมาสเตอร์ยีตัวนี้ครับ เล่นเป็นสายเนี่ยครับสาย AP Carry นะครับ สายเวทครับสายกระโดดฟันนะครับ แล้วก็นี่ครับเซนจูนี่มาอยู่เลนกลางกับ ลีซินครับและเคลโดนเซนจูนี่ครับทื่นแล้วเซนจูนี่ครับพยายามครับนี่ครับโดนแล้วฟิโอล่าครับไล่ฟันครับลีซินพยายามตามแล้วแฟดแล้วก็กระทืบคาป้อมไปเลยครับสำหรับทาง เคลครับโดนล่วงไปครับแลกกันไปเขาคนละศพสำหรับเลนบอลแล้วนี่กระโดดถีบมาครับแต่จะเอาครับจะเอาแต่แกติดแฟดแล้วแฟดออกมาแล้วแกก็เดินเร็วครับแล้วเป็นวิกเคนที่เล่นฟิโอล่าครับได้โหดเมฟมากครับเก็บทาง ลีซินที่เล่นโดยทางคุณมาวรัตกอซซี่ไปได้นะ ถือว่าสเต็ปใช้ได้ครับสำหรับทางคุณวิกเกตครับ สกอร์ครับ4-3ครับทางแฟนคลับนำไปแล้วครับ ทางเลนล่าง CazTooN แกก็โดนเริ่มกระเตื้องขึ้นมาด้านการเงินนะ แต่ยังอยู่ครับCazTooN แกก็โดนตอดโดนยิงไปเรื่อยครับโดนธนูน้ำแข็งของแอร์นี่เล่นงานเอานะ แถมเนี่ยครับโซน่าแกก็ยืนได้เรื่อยๆครับแกฮิวแกโฮแล้วเนี่ยครับเลนบนขอโทษทีครับ ฟิโอล่าแกแผงฤทธิ์อีกแล้วครับแกไปคิวเซนจูนี่ได้ครับ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับคุณวิกเคนเนี่ย เลเวล6เข้าไปแล้วครับนำโด่งเลยครับตอนนี้สกอร์5-3แฟนคลับยังนำอยู่อีกเยอะครับ ไปทางเลนกลางครับดูทรงแล้วครับว่าโดนกดครับสำหรับทางเนี่ยครับโดนยีครับแกสด ulti แล้วแกก็วิ่งเข้ามาฟันคาป้อมเลยครับ โหแกใจแกถึงมากครับคุณโมโนตากาลีครับ แกยังไม่เลิกครับแกขอฟาร์มป่าก่อนแล้วกันครับ นี่แต่โอเคครับมีการฟาร์มป่าแวะฟาร์มป่าของทางฝั่งทีมแฟนคลับนะ ยังได้อยู่ครับ แล้วก็นี่ครับเลนCazTooN ถึงกับแฟดหนีครับแต่แกก็ กำลังจะล่วงครับอีกทีเดียวแล้วก็ล่วงครับเป็นนี่ครับรีเจนครับแอร์ที่เก็บไม่ได้ครับและนี่ครับทางโซน่าเก็บทางเคนเน่ไม่ได้เหมือนกันครับเลนล่างรู้สึกว่าCazTooNจะเละเป็นพิเศษครับ โดนทั้งแอดทั้งโซน่าไล่กดยับขนาดนี้ครับ ไม่รู้ว่าแกจะเอาอะไรไปเกิดครับ นี่ครับแล้วแกยิง ulti มาแล้วครับโอ้ธนูน้ำแข็งครับแหมแกเหาะผ่านหน้าครับจะโดนหัวใครไหมครับแน่นอนครับโดนครับเต็มหัวลีซินแล้วและลีซินโดนครับเคล slow ครับแล้วลีซินโดน นี่ครับโดนฟิโอล่าครับ ulti กระโดดสับหัวเข้าไปครับร่วงไปเลยครับ เป็นเนี่ยครับจุดเริ่มต้นมันมาจากไอคนนี้เลยครับแอดของทางคุณรีเจนเนี่ยครับแกยิง ulti เข้าไปแม่นมากแล้วก็ทางเลนบนครับ ฟิโอล่าเก็บป้อมไม่ได้แล้วแกของแถมด้วยเซนจูนี่ครับแล้วเนี่ยกระโดดสับไปร่วงครับ unstoppable ไปแล้วครับสำหรับทางวิกเก็ตที่เล่นฟิโอล่านะครับ แกโหดมากครับเนี่ย เลเวล7ครับมีแค่รองเท้าอย่างเดียวแกยังโหดได้ขนาดนี้เลยครับ สวดยอดมากนะครับส่วนเลนล่างก็ยังกดได้ต่อไปครับ กดได้แบบไม่มียางครับเนี่ยดูดีครับ เลเวลมันต่างกัน1เลเวลแล้วครับ คู่ล่างนี่เลเวล6กับ6อีกฝั่งหนึ่ง6กับ5ครับ ซึ่งนี่ครับเคนเน่นแกก็ถึงแกจะ poke skill ได้ครับไม่เสีย mana ครับ แต่แก เนี่ยครับแล้วโซน่ามาเนี่ยโซน่าเต้นแล้วครับแล้วโซน่าก็ poke แล้วนี่ครับพยายามกด barrier หนีครับสำหรับทาง CazTooN ครับ ดาเวนครับแต่แกก็โดนยิง slow ครับแต่แกเปลี่ยนเอาเคนเน่นแทนดีกว่าครับเคนเน่นมันบางอีกทีนึงครับแล้วก็เคนเน่นแฟดหนีครับแต่อันตุคัตอัน CazTooN ulti ครับ แล้วก็เก็บ double kill ไม่ได้ครับเก็บแอร์โซน่าไม่ได้นะ แกไปเปลี่ยน target ตรงที่หลังครับ ทางฝั่งทีมแฟนคลับครับทำให้ CazTooN ครับยิงฟรีครับแล้วแกก็ ulti เก็บไปได้2ตัวเลยทีเดียว ทีม CazTooN ตีตื้นมาเป็น6-9ครับแต่เลนบนครับนี่นะครับฟิโอล่าแกโหดมากครับแกโดนแกยีแกมาทำไมก็ไม่รู้ครับโดน มีดดาบฝรั่งเศสจิ้มล่วงไปครับ ญี่ปุ่นเจอฝรั่งเศสครับช็อตตะกี้ครับเจอกับบอลโลกครับ และเก็บไปได้ครับนี่ครับฟิโอล่าออกของมานี่แบบ มีออกตรงออกตังออกชี้ออกอะไรพวกนี้ครับ และเจอในป่าเซนจูนี่เลเวลแก3เท่านั้นเองครับแกโดนเคลเลเวล7ไล่อยู่ครับ แต่ก็มีเคนเนนมาช่วยแล้วเนี่ยครับปักวอร์ดมาแกนึกว่า1-2และเซนจูนี่โดนพุ่งเข้ามาเสียบ1ทีแล้วก็ล่วงครับเป็น ulti ฟิโอล่าเก็บได้แล้วเนี่ยกำลังจะตามเคนเนนแล้วก็เป็น double kill ครับฟิโอล่าได้ double kill ครับเก็บเคนเนนไม่ได้ครับฟิโอล่าตอนนี้ไป8-0แล้วครับแกใกล้จะ godlike แล้วนะ แกฆ่าขนาดนี้ครับแกเกือบจะ godlike แล้ว แกจะโหดอะไรขนาดนี้ครับ นี่ครับแล้ว slow มาครับลีซินครับถึงจะพุ่งเข้าหาป้อมแต่ฟิโอล่ามันตามฟันถึงหน้าป้อมครับและฟิโอล่าก็เก็บได้ครับเป็น godlike ไปแล้วครับวิกเก็ตเป็นฟิโอล่าแกโหดมากครับ ถึงกะเละครับและเลนล่างครับรู้สึกว่า CazTooN เดี๋ยวมันจะโดนอีกแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่รอดครับ CazTooN ก็ยังเก็บเลเวลไปได้เก็บเลเวลไม่ค่อยถนัดถนีนะครับนักนะครับ ผิดกับทางแอดนี่นะครับออกมาชี้อะไรพวกนี้มาก่อนและเนี่ยครับ ขอโทษจริงครับเลนบนครับจะมาเล่นฟิโอล่าเหรอครับฟิโอล่าเลยสวนกลับไปครับล่วงไปครับสำหรับยีครับ เกมนี้ครับเละเทะเละไม่เป็นท่าสำหรับ CazTooN ครับ ขอบคุณคุณวิกเก็ตมากๆครับสำหรับการคิว CazTooN ขนาดนี้ครับเอ้ยไม่ใช่วิกเก็ตดินี่ครับคุณเลเจนด์คุณดูแจ็คเนี่ยดูแจ็คเนี่ย ขอบคุณจริงครับในการฝังวอร์ดมาแล้วโอ้โหเข็นแน่นโดนไปธนูน้ำแข็งนี่มันหนาจับใจแล้วเนี่ยมีการยิงตอดเรื่อยๆนะ CazTooN ครับมี Berserker's Greaves ครับมี Vampiric Scepter ครับส่วนทางลีซินครับมี Spirit Stone ครับมี Long Sword 2อันมีรองเท้าครับ ยีครับมีเนี่ยครับ โม เลโลโน โมเลโนโนมิคอนครับแต่ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ครับวิกเกตมาตามเสีย CazTooN ก่อน ulti ใส่ CazTooN ไม่ได้แล้วเคนเน่นกำลังจะเสียเคนเน่นโดน ulti ของทางแอดครับเต็มหัวครับหยุดไม่ได้แล้วเป็นทางเนี่ยครับวิกเกตครับเก็บ double kill ไปได้ครับ เนโคโนมิคอนนะครับเอาง่ายๆครับ โมเลโนมิคอนเนี่ยครับเอาเราเรียกอย่างนี้แล้วกันครับส่วนทางเซจูนี่ครับมีเนี่ยครับ Hunter's Mask เนี่ยครับแล้วก็มี นินจาทาบิรองเท้าเองครับส่วนทางเคนเน่นครับมีหนังสือเวท2เล่มครับรองเท้า ส่วนทางฟิโอล่าครับมีนี่นะครับ IE ครับ Infinity Blade ครับ
Blue team's turret has been destroyed.
Berserker's Greaves ครับแล้วก็เลนป้อมล่างก็โดนโซน่าถ่ายไปครับ ทางแอนนี่ครับมีนี่ครับ Chalice of Harmony ครับมีรองเท้าครับส่วนทางโซน่าครับมี Sightstone ครับมี Philosopher's Stone แล้วลีซินครับแกดวลอยู่กับทางวิกเก็ตที่เล่นฟิโอลาและฟิโอลาก็เก็บไปได้ครับและ CazTooN ครับดูเหมือนจะเป็นเหยื่ออะไรต่อไปแล้ว CazTooN โดน ulti ของโซน่าเต้นไปแล้วก็เรียบร้อยครับเป็น double kill ของทางฟิโอลาครับและเป็น godlike แล้วยิ่งกว่า godlike ครับ14-14-0ครับฟิโอลาตัวนี้แกทิ่มโหดมากครับ ส่วนทางเนี่ยครับ Blazing Ward มาครับสำหรับทางเคลครับแล้วก็ออกเป็น Scepter Berserker's Greaves ครับส่วนทางแอดมี Statikk Shiv ครับรองเท้าเนี่ยครับ
Blue team's turret has been destroyed.
แล้วก็เลนล่างก็ได้ป้อมไปแล้วแอดมาตามยิงเซนจูนี่ที่เลนบนดีครับที่ผมจับภาพมาทางแอดวิ่งมาแล้ววิ่งมาถึงมันวิ่งมาแล้วก็ยิงเซนจูนี่แล้ว slow ไว้แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นแอดเก็บเซนจูนี่ที่เลนบนไม่ได้ครับ
A summoner has disconnected.
แล้วคุณเฮลมีพีทแกออกจากเกมครับแกทนไม่ไหวครับอยู่กับ CazTooN มันลำบากใจยังไงครับถึงก็ต้องหนีออกจากเกมเลยทีเดียวครับ สกอร์ครับ13 นาทีครับ16-19ครับ สกอร์มันไม่ขาดหรอกครับแต่มันไปแล้วครับ เละเคลครับเจอกับทางเนี่ยครับ คุณโมโนตากาลีครับที่เล่นยีครับ แล้วก็มังกรก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยครับเป็นทางวิกเคตครับฟิโอล่าเก็บไปได้ครับ และนี่ครับแอดมาเจอยี จะโลไปแล้วหนึ่งทีครับเลยยิงหนักมากครับและนี่ครับพยายามจะหนีเอาชีวิตรอดแล้วแกแฟดข้ามป่ามาแต่แกก็เจอแอดดักรออยู่แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นเคลที่ฆ่า มาสเตอร์ยีไปได้ครับและนี่ครับพยายามครับลีซินปาลูกแก้วมาครับกะว่าโดนแกกระโดดถีบให้ครับแต่มันไม่โดนครับ เละครับตอนนี้ทีมแฟนคลับบอกได้คำเดียวครับว่าเละเทะครับ เอ้ยทีม CazTooN ทำให้ทีมแฟนคลับครับ แต่ป้อมเลนกลางก็น่าจะเสียไปอย่างไม่น่ามีปัญหาอะไรนะและออกมาฟิโอล่าครับออกมาเป็นซิลครับ Phantom Dance มานะแล้วแกเรียกหมีแพนด้ามาครับ หมีแพนด้ามานะสำหรับแอนนี่และหมีแพนด้าแกพยายามไล่ลีซินแต่ผีไม่ได้ก็ตบหนักมากครับ นี่ครับเป็นข้อครับ ยาทาน้ำหน่อยนะครับ แต่ครับดวลกับทางนี่ครับเรียบร้อยครับเป็นแอดครับที่เก็บ CazTooN ที่เก็บดาวเว่นไปได้ครับแอดตะกี้ครับแก1-1กับ CazTooN เลยนะ1-1กับดาวเว่นแล้วคุณเลเจนครับ และได้แล้วครับเนี่ยครับ มี IE ซิลครับเตรียมออก Phantom Dance จะโหดขิงกันแล้วเนี่ยครับอย่าให้แกเจอหน้าแล้วเนี่ยครับมาเจอหน้าลีซินครับแล้วแกโดดสับที300 300 300ครับแต่โดนอีกนะแล้วแกน่าเสียบต่อหูเสียบไปล่วงครับแล้วแกอันตีครับเก็บลีซินไม่ได้ครับสำหรับทาง นี่ครับฟิโอล่าแล้วแกก็เก็บ double kill ครับเก็บยีไปได้ด้วยครับแกฟันแรงมากครับ16-0แล้วครับแกฆ่าไป16ศพแล้วครับ วิกเกตครับเล่นฟิโอล่าครับเละเทะครับ ช็อตนี้ฮะเกมนี้ครับ CazTooN สู้ไม่ได้แล้วครับ โหดมากครับฟิโอล่าเซนจูนี่ก็ฟาร์มอยู่เลนบนครับเดี๋ยวชะตาแกขาดแต่เลนกลางครับป้อมก็น่าจะโดนถ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะ ใครจะแทงป้อมครับ ตามนั้นครับเนี่ยครับสู้ไม่ได้ครับ แกใกล้ได้ครับ Phantom Dance นะครับสำหรับทาง ฟิโอล่านะค่าขนาดนี้ครับเวลาแค่16 นาทีครับ6-23ครับแฟนคลับแกโหดมากครับ แกเอาคืนครับเกมตะกี้ก็ชนะเกมนี้ก็ชนะครับ CazTooN ไม่ต้องออกมาร้องกระจงงอแงเป็นเด็กแน่นอนครับ เซนจูนี่ก็ยังฟาร์มต่อไปเลเวล8ครับของไม่มีอะไรมากนะ ตายไป5ครับเหมือน CazTooN ครับตายไป5เหมือนกันครับ นี่ครับ CazTooN แกเพิ่งจะรู้ครับไอ้ skill นี้มันดีครับแกเพิ่งเปิดใช้ครับ แอร์ครับตอนนี้มาแล้วครับ วิลเกอร์วอเตอร์คัตเลสครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าครับแต่ผมพยายามอ่านให้ถูกครับส่วนโซน่ามีชุรยาริเวอรี่และแกมาเจอลีซินครับและแกก็ลีซินก็ร่วมครับด้วยเคลเก็บไปได้และยีครับพยายามจะมาตามเนี่ยครับแกกดฟื้นเลือดโชว์ครับ และแกเลือดแกแรงเลือดเกินแล้วพยายามครับแล้วแกก็โดดสับมาแต่เป็นแอร์ครับที่เก็บไปได้แล้วเนี่ยเซนจูนี่มาตามแนวหลังครับพยายามจะเก็บแต่แกก็โดนแอร์ครับที่เก็บเป็น double kill ได้ครับ มันไม่เหลืออะไรจะสู้ครับ ทีม CazTooN and the Gang ครับ
Blue team's turret has been destroyed.
และเนี่ยครับเลนบนครับฟิโอล่าตัวเดียวแกก็ไปดันป้อมจนแตกมาแตกนอกอีกแล้ว นี่นะครับ โหดมาก 16-0 ครับเกมนี้ครับเป็น Man of the Match แท้ครับแท้ๆเลยครับ จบเกมครับถ้าเกิดด้วยความสงสาร CazTooN ก็รีบจบเกมไปครับ ถ้าเกิดไม่สงสารแกก็อยู่ดักฆ่าหน้าป้อมต่อไปนะ มารัตกอสซี่ก็เตะมาครับ เตะไล่เฉยๆครับ ของไม่มีอะไรนะสำหรับลีซินครับมี Spirit of the Elder Lisa แล้ว CazTooN ครับโดโซน่าครับเก็บไปได้เลนกลางก็มาครับเนี่ยมาสเตอร์ยีครับแกโดดฟันเพื่อไล่ครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับทำอะไรมากไม่ได้ครับตอนนี้ครับทีม CazTooN เสียเปรียบทุกอย่างครับทางด้านการเงินและ EXP แล้วก็ รวมถึงที่มี CazTooN เนี่ยทำให้เสียเปรียบหนักไปกว่าเดิมถึง20กว่าเท่าครับ มันเลยเละครับ ใครก็ได้ครับบอกทีมแฟนคลับทีครับว่า แพ้ชนะสักทีเถอะครับ นี่ครับเคลก็ออกไม่รู้จะออกอะไรต่อนะส่วนแอนนี่ได้แล้วครับเนเชอรี่เลนล็อกครับ เละ นี่ไม่ต้องดูครับวิกเก็ตคนนี้16ศพครับวิกเก็ต16ศพครับ ชื่อใหม่ของเขาครับ ปวดตา ใส่แว่นเยอะๆปวดตาแล้ววิกเก็ตก็ว้าวกลับไปได้นะไม่มีปัญหาครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับลาบราดอนหรือเปล่าเนี่ย เกมมันขาดเกินไปครับเพราะว่าเลนโดนกดทุกเลนครับ อันนี้แกก็ยิงเร็วยิงไวครับติดขี้ต่างหาก มาแล้วครับ Phantom Dancer ครับสำหรับทางฟิโอล่า ที่เล่นโดยวิกเก็ตครับเกมนี้แกเถื่อนมากครับ ไม่รู้ว่าแกไปสะสมความแค้นกับใครมาครับแกฆ่าเละหมดเลยครับ การดักรอในป่าคาตูน่าจะเป็นเหยื่ออันโอช้าครับมีอ้อมาแล้วแต่มันมีวาดอยู่ครับและเซจูนี่เจอทางแอดก่อนแอดแกยิงหนักมากแล้วโซน่ามาช่วยแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นแอดนะที่เก็บเซจูนี่ไปได้ครับ และคาตูนครับน่าจะมาเจออีกแล้วคาตูนก็โดนสตาร์ทไปก่อนหนึ่งทีครับแล้วนี่ครับลีซินพยายามมาช่วยครับแต่คาตูน แล้วก็ลีซินครับโดนตีของโซน่าไปครับ
Legendary.
พยายามแฟดหนีครับแต่ก็ไม่รอดครับเป็นโซน่าครับเก็บ
Dominating.
ทาง CazTooN ครับเล่นดาเวนครับและแอดเก็บลีซินครับและทางฟิโอล่าครับไปตามเก็บมาสเตอร์ยีได้ที่เลนกลางครับ เละครับยอมดีกว่าครับ CazTooN ครับ
Blue team's turret has been destroyed.
ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วครับคุณยอม ซีโรล่าครับ
Blue team's inhibitor has been destroyed.
มีการคอมเมนต์มาจากหลังบ้านครับซึ่งผมว่า เกมมันเหนื่อยมากอะ เกมไม่ได้เหนื่อยนะครับแต่ตอนนี้ผมมันเหนื่อยครับ
Blue team's turret has been destroyed.
ก็เรียบร้อยครับเลนล่างแกก็ แตกไปครับสำหรับทีม CazTooN ครับ
Blue team's inhibitor has been destroyed.
ก็ไม่เหลือแล้วนะทีม CazTooN ครับเหลืออย่างเดียวครับออกจากเกมครับ ออกจากเกมเมื่อไหร่แกก็มานานนะครับเกมถึงจะจบแล้วเนี่ยครับพยายามเข้ามาเอาและลีซินแกรวบไวมากโดนเคียวจากจูนี่ปาตีถึง3ตัวแกเข้ามารวบครับแล้วก็แต่ก็ไม่วายครับฟิโอล่าครับแกไปเบิ้ลแนวหลังแล้ว 2ตัวเคลครับก็เก็บเซจูนี่ไปได้ครับโอ้โห
Purple team double kill. Purple team double kill.
เรียบร้อยครับจบเกมครับ จบเกมครับขอร้องเถอะ จบเกมเฮ้อ เรียบร้อยครับน่าจะเป็นทีมแฟนคลับครับที่เอาชนะ CazTooN ได้ถึง2ตัวครับแกก็กดยอมแพ้ไปเลยครับ เรียบร้อยครับดีใจครับ CazTooN แพ้อีกแล้วครับสมควรครับบอกได้แค่นี้ครับว่าสมควรแพ้ครับ สมควรแพ้อย่างยิ่งครับเล่นอย่างนี้ครับ อย่าให้ผมกระถึงต้องลงสนามเองนะครับ CazTooN ครับ ปวดตามากเลย ดีใจจริงครับขอบคุณทางแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่มาไล่ฆ่า CazTooN เป็นผักเป็นปลาครับ ไล่ฆ่าแบบไร้ค่าไม่มีประโยชน์นะครับขอบคุณจริงๆครับ จบเกมไปแล้วนะ